ตอนที่179ต้องมีสักวันที่โดนเอาเปรียบ เหล่าผู้ประสบภัยหันมามองหน้ากันเด็กที่ดูมีอายุห่างจากเจ้าหนูน้อยยอไม่มากก็มองหลินเว่ยเว่ยด้วยสายตางุนงงเขตเริ่นอันอยู่ห่างจากตัวอำเภอมากหากขับเกวียนหรือรถม้าไปต้องใช้เวลาถึง1วันเต็มแต่ถ้าคนกลุ่มนี้เดินเท้าไปที่นั่นต้องใช้เวลา 2-3 วันในสภาพไม่ได้กินไม่ได้ดื่มเช่นนี้จะทนได้อย่างไร ดวงตาของสตรีสองสามนางจึงดูซึมเศร้าขึ้นมาทันที หลินเว่ยเว่ยอดไม่ได้ที่จะปวดใจ นางนำมันเทศที่ซื้อมา1กระสอบแบ่งให้พวกเขาคนละหัวสองหัวตอนแบ่งไปถึงเจ้าถั่วงอกน้อยอายุประมาณ 6-7 ขวบคนนั้นเขากลับไม่ได้ยื่นมือออกมารับทว่ามองนางด้วยดวงตาสีแดงก่ำอยู่พักหนึ่งต่อจากนั้นเสียงร้องให้โฮก็ดังขึ้นมาเขาเอ่ยคำว่าพี่สาวซ้ำแล้วซ้ำเล่า หญิงชราร่างกายผอมแห้งซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มถอนหายใจพลางเอ่ยเขาเป็นเด็กน้อยชะตาอาภัพบิดาทำงานที่ท่าเรือในเขตแต่พอเข้าไปพัวพันกับเหตุทะเลาะวิวาทของคนสองกลุ่มแล้วก็หายตัวไปในที่เกิดเหตุมารดาที่ป่วยของเด็กน้อยคนนี้เพื่อประหยัดอาหารไว้ให้ลูกสองคน นางจึงยอมนอนอดตายบนเตียงพี่สาวของเขาพาน้องชายออกมาแต่โดนเดรัจฉานกลุ่มนั้นทำร้ายจนตาย กูเหนียงผู้ใจบุญหากบ้านท่านไม่ได้เดือดร้อนอันใดมากก็ซื้อเขาไว้เถิดแม้กูเหนียงจะให้ของกินแก่เขาก็พอประทังได้แค่วันเดียวเด็กโตขนาดนี้ต้องช่วยทำงานได้ไม่น้อย เด็กสตรีและคนชรากลุ่มนี้ล้วนมาจากหมู่บ้านเดียวกันหญิงชรายังเป็นญาติกับเด็กน้อยแต่เป็นญาติแล้วอย่างไรนางยังดูแลตัวเองไม่ไหวไฉนเลยจะไปช่วยดูแลผู้อื่นได้ หลินเว่ยเว่ยมองเจ้าถั่วงอกน้อยที่ร่างกายผอมแห้งศีรษะใหญ่กว่าตัวเขามีสภาพเหมือนเจ้าหนูน้อยตอนที่นางได้เจอในครั้งแรกไม่มีผิด นางจึงเริ่มใจอ่อน นางย่อตัวลงแล้วยื่นมือไปลูบศีรษะถั่วงอกน้อยพลางถามว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าการเป็นบ่าวรับใช้ให้ผู้อื่นหมายความเยี่ยงไรหมายความว่าชีวิตของเจ้าจะไม่ใช่ของตนอีกต่อไปเจ้าเต็มใจหรือไม่ เจ้าถั่วงอกน้อยใช้มือแสนสกปรกของตนเช็ดหน้าหลังออกแรงพยักหน้าแล้วเขาก็กล่าวออกมาว่าแม้ชีวิตจะไม่ใช่ของข้าทว่าอย่างน้อยก็สามารถรักษาเอาไว้ได้ข้ายอมเป็นบ่าวรับใช้ของกูเหนียง แต่แล้วเขาก็ถูกขัดจังหวะเพราะจู่ๆก็มีเด็กน้อยวิ่งเข้ามากอดขาหลินเว่ยเว่ยกูเหนียงท่านซื้อข้าไว้ด้วยเถิดข้าเองก็ไม่มีพ่อแม่อยู่ต่อไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ถั่วงอกน้อยตาโตหลังมองเด็กผู้หญิงตัวน้อยแล้วก็หันไปมองสตรีคนหนึ่งในกลุ่มสตรีนางนั้นมีใบหน้าเหี่ยวแห้งและเผยสีหน้าตกใจออกมาต่อจากนั้นก็รีบเข้าไปหลบหลังสตรีคนอื่นพลางปิดปากร้องให้เงียบ ฮ่าฮ่า เจียงโม่หานเห็นฉากนี้เข้าพอดีเขาจึงลงจากเกวียนเทียมล่อหลังใช้ปลายเท้าเขี่ยเด็กน้อยคนนั้นออกแล้วเขาก็พูดอย่างเย็นชาถ้าเจ้าเป็นบ่าวของบ้านเราการทำเสื้อผ้าของเจ้านายสกปรกจะต้องโดนลงโทษโดยการโบย20ไม้สัวถัว เจียงโม่หานแผ่บารมีหน้าเกรงขามออกมาแววตาเต็มไปด้วยความเย็นชาราวกับควบคุมความเป็นความตายของผู้อื่นไว้ทำให้คนมองสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บเด็กหญิงตัวน้อยไม่กล้าสบตาจากนั้นนางก็คุกเข่ากับพื้นพร้อมร่างที่สั่นเทา โกหกเจ้านายก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาน้ำเสียงเย็นชาราวกับคมกระบี่สามารถเปิดโปงคำโป้ปดได้ทุกอย่างเจ้ายังอยากเป็นบ่าวรับใช้ของบ้านเราหรือไม่ เด็กน้อยตัวสั่นเทาสักพักหนึ่งนางหันไปมองหลินเว่ยเว่ยแล้วพูดเล่นลิ้นว่าข้าเป็นบ่าวรับใช้ให้กูเหนียงไม่ได้บอกว่าจะเป็นให้ท่าน เสียงของนางค่อยๆเบาลงภายใต้สายตาของเจียงโม่หานเขาเค้นเสียงหัวเราะอย่างเย็นชาจากนั้นก็กล่าวว่าข้ากับนางเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าคิดว่าน้องสาวของข้าใจดีแล้วจะหลอกนางได้ ทันใดนั้นสตรีคนหนึ่งในกลุ่มก็พุ่งออกมา นางเข้ามากอดเด็กน้อยแล้วคร่ำครวญว่านางยังเด็กกูเหนียงและคุณชายได้โปรดอย่าถือสานางเลยนางกลัวเพราะความหิวถึงได้ หลินเว่ยเว่ยจึงกล่าวว่าข้าย่อมไม่ถือสานางอยู่แล้วทว่าเด็กที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากมายเช่นนี้ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกไม่แน่ว่าอาจมีสักวันที่โดนนางทรยศ ข้าไม่ทำหรอกข้าแค่ไม่อยากหิวอีกต่อไปไม่อยากรู้สึกว่าพอตื่นมาแล้วข้างกายก็มีคนตายเพิ่มอีกหนึ่งไม่อยากโดนด่าโดนทุบตีราวกับสุนัขข้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือก็ผิดด้วยเด็กน้อยร้องไห้จนเสียงแหบแห้ง เจ้าไม่ผิดหรือมารดาที่ตายจากปากเจ้าและถูกเจ้าทอดทิ้งนางทำผิดอันใดแม้แต่คนใกล้ชิดยังกล้าสาปแช่งอย่างโน้นอย่างนี้แล้วใครจะกล้าใช้งานเจ้าหลินเว่ยเว่ยเผยสีหน้าเสียใจจนถึงตอนนี้อีกฝ่ายก็ยังไม่ตระหนักในความผิดของตนคิดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของผู้อื่นและนางเกลียดคนเช่นนี้ที่สุด ต่อจากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็โน้มกายไปอุ้มเจ้าถั่วงอกน้อยขึ้นเกวียนเขามองมันเทศในมือแล้วรีบวิ่งกลับไปที่กลุ่มคนเพื่อนำมันเทศมอบให้หญิงชราคนหนึ่งหลังจากพี่สาวเสียชีวิตถ้าไม่ได้ย่าห้าคอยปกป้องเขาก็ไม่มีทางอยู่มาจนถึงตอนนี้ได้เลย หลินเว่ยเว่ยมองฉากนี้ด้วยความประทับใจนางมองคนไม่ผิดจริงๆผู้ที่รู้จักสำนึกบุญคุณไม่มีทางมีนิสัยเจ้าเล่ห์แน่นอน เจียงโม่หานส่ายศีรษะพลางคิดในใจว่านางมีจิตใจดีเกินไปต้องมีสักวันที่โดนเอาเปรียบ เมื่อเกวียนเทียมล่อกลับถึงชือลีโกเด็ก 5-6 คนกลุ่มหนึ่งก็ถือตะกร้าที่เต็มไปด้วยหญ้าเขียวสดเข้ามาต้อนรับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผู้นำกลุ่มคือเจ้าหนูน้อยตัวขาวอวบนั่นเอง พี่ลองดูสิพวกเราตัด1 2 3หญ้ากระต่ายได้ตั้ง8ตะกร้าแถมนี่ยังเป็นรอบที่3ของวันด้วยนะเจ้าหนูน้อยทำหน้าตาน่ารักแล้วทำท่าทางราวกับต้องการที่จะบอกว่ารีบชมข้าเร็วเข้า หลินเว่ยเว่ยกระโดดลงจากเกวียนเทียมล่อแล้วอุ้มเจ้าหนูน้อยขึ้นเกวียนพลางลูบศีรษะน้อยๆของเขาน้องสี่ของพวกเราเก่งที่สุด พอเห็นสีหน้าอิจฉาของเด็กคนอื่นนางจึงย้ายของบนเกวียนแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าเข้ามานี่สิพวกตัวน้อยจึงทำเสียงดีใจแล้วรีบเข้ามาล้อมและปีนขึ้นเกวียนทันที วังตงเฉียงหลานชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านยังนำกิ่งหลิวก้านหนึ่งมาตีที่ก้นล่อ เจ้าหนูน้อยที่ขึ้นมาบนเกวียนคนแรกก็เห็นว่าบนเกวียนมีเด็กตัวสกปรกคนหนึ่งนั่งอยู่เขาจึงหันไปมองด้วยความสงสัยพี่รองเขาคือใคร เขาหรือต่อไปจะมาเป็นลูกน้องเจ้าเขาจะช่วยเจ้าตัดหญ้าให้กระต่ายจับตั๊กแตนทำความสะอาดคอกกระต่ายคอกแพะรอให้เจ้าเริ่มเข้าเรียนแล้วเขาจะช่วยแบกกระเป๋าและฝนหมึกหลินเว่ยเว่ยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าหนูน้อยขมวดคิ้วและเผยให้เห็นสีหน้าขมขื่นพี่รองต่อไปเขาจะมาอยู่ที่บ้านเราหรือบ้านเราเลี้ยงคนเยอะแยะเช่นนี้ไหวหรือเช่นนั้นท่านส่งเขากลับไปได้หรือไม่ข้าสามารถให้อาหารกระต่ายหรือทำความสะอาดคอกกระต่ายเองแถมข้าก็แบกกระเป๋าและฝนหมึกเองได้ เจ้าถั่วงอกน้อยได้ยินเช่นนั้นก็ทำหน้าเคร่งเครียดทันทีแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักข้ากินน้อยมากมื้อหนึ่งกินแค่ผักป่ากับโวโวโถหนึ่งชิ้นเดียวก็ได้แล้วข้าอยู่ห้องเก็บฟืนก็ได้แค่ปูฟางก็พอแล้วแต่อย่าไล่ข้าไปเลย วังตงเฉียงมองมือที่ดูเล็กเสียยิ่งกว่าไข่ไก่ของอีกฝ่ายแล้วกล่าวด้วยความตกใจเจ้ากินน้อยถึงเพียงนี้เลยหรือข้ากินได้ตั้ง5 ชิ้นเชียวล่ะ ข้ากินได้6 ชิ้น เจ้ากินไม่ได้เยอะเท่าข้าหรอกข้ากินได้ตั้ง7 ชิ้น ข้ากินได้10 ชิ้น โกหกพ่อของข้ายังกินไม่เยอะถึงเพียงนั้นเลยเจ้าไม่กลัวจะกินเยอะเกินไปหรือไร 555 1โวโวโถคืออาหารประเภทแป้งของคนจีนทางเหนือโดยทำจากแป้งข้าวโพดและถั่วเหลืองในอดีตเป็นอาหารหลักของคนจนรสชาติแห้งกระด้างกว่าหมั่นโถ